สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง AoR DIMy อีกครั้งครับ คลิปนี้มาเปลี่ยน supply กันนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ ผมลองเช็คดูแล้ว มีปัญหาที่ supply นะครับ เพราะว่าไฟที่บอร์ดก็ไม่มานะครับ วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ที่ supply ให้เป็น on ก่อน พอดีผมลืมนะครับ ก็เลยตอนที่เสียบไปครั้งแรกแล้วเปิดแล้วไม่ติด เพราะว่าลืมเปิดสวิตช์นี้ตกมาตายนะครับ <laughs> อ่าครับแล้วก็ พอเราเปิดสวิตช์แล้วก็เอา supply เข้าที่ ล็อกนะครับ ต่อเราก็เสียบสาย สายนี้จะมีสลักอยู่นะครับ เสียบให้ตรงกับสลัก ดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าแต่ละสายก็จะมี อ่าพอร์ตที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แค่เสียบให้ตรงล็อกเฉยๆสายที่บอร์ดจะมีสองสายนะครับ มีสายแถวยาวกับสายสี่ pin ตัวที่ผมเสียบอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับเอาสลักให้ตรงกับ ตัวรูก็ สายก็เวลาเสียบเข้าไปจะจะล็อกแน่นปกตินะครับ เสร็จแล้วมาเสียบสายฮาร์ดดิสก์นะครับ สายฮาร์ดดิสก์จะมีสี่ pin นะครับ นี่ครับ ปกติก็จะเสียบฝั่งสายสีเหลืองไว้ด้านนอกนะครับ เพราะว่าถ้าสลับก็จะไม่สามารถเสียบได้อยู่แล้ว เพื่อนก็เสียบตามพอร์ตได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยว เราค่อยๆจัดสายนะครับ เก็บสายจัดสายเรียบร้อย สายได้ไม่ไปพันหรือไปโดน ตัวพัดลมของ ซี พี ยู นะครับ ถ้าไปโดนก็เดี๋ยวจะทำให้พัดลมหรือตัว ซี พี ยู มีปัญหานะครับ ต้องเก็บสายเรียบร้อยนิดนึง เพื่อนๆที่มีอาการเปิดไม่ติดแล้วก็ไฟไม่มีที่บอร์ดนะครับ ลองเพื่อนๆลองสังเกตดู อาจจะเป็นที่ ตัว power supply เหมือนของผมนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยทำได้เอง ไม่ยากเลยครับ นี่ครับผมเก็บสาย ให้อยู่รวมกัน จะได้ไม่ไปโดนตัวพัดลม ซี พี ยู นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมา test กันครับ เดี๋ยวขอผมใส่น็อตล็อกที่ตัวบล็อก ซี พี ยู ก่อนนะครับ อ่า รุ่นนี้น็อตล็อกจะเป็นสอง สอง สองตัวนะครับ ถ้า ซี พี ยู รุ่นปกติเนี่ยจะน็อตล็อกจะมีอยู่ประมาณสี่ตัว แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เคสแบบว่ามินินะครับ ไม่ได้เคสปกติ โอเค ดูความเรียบร้อยของสายนะครับ โอเค แล้วผมเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ เสียบสายจอ เดี๋ยวลองมาเปิดดูครับว่าเปิดติดไหมอ่า เปิดติดแล้วนะครับ มีไฟขึ้นมาแล้ว ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกดไม่ไม่มีอะไรทำงานเลยนะครับ ไฟไม่ขึ้น พัดลมไม่หมุนนะครับ ตอนนี้พัดลม ซี พี ยู หมุนแล้ว โอเคนะครับ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง AoR DIMy ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ